เอาล่ะทุกคนมาดู Infinix กันบ้างนะคะ Infinix รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับ XOS นะคะเวอร์ชัน สิบห้าจุดศูนย์ นั่นเอง จริงๆก็คือตอนนี้เป็นจุดสองแล้วนะคะการปล่อยอัปเดตอะไรต่างๆเนี่ยหลังๆเนี่ยพวกแบรนด์เหล่านี้เนี่ยก็ดูดีขึ้นนะมีการอัปเดตอะไรให้เรื่อยๆนะคะไอตัวนี้เนี่ยคือ Infinix Note ห้าสิบ Pro Plus นะคะเป็นตัว ห้าจี นะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยอ่ะมาดูก่อนอย่างแรกก็คือในเรื่องของการออกแบบนะคะบอกตรงๆเลยว่าเว็บแรกที่เราถือขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแล้วเราจับเนี่ยเราคิดว่าเขาเนี่ยมีแรงบันดาลใจจาก One ยู ไอ ค่อนข้างที่จะเยอะมากโดยเฉพาะ One ยู ไอ หก นะคะอย่างเช่นการปลดล็อกหน้าจอที่เราเห็นกันเนี่ยนะการเป็นใช้รูปแบบของการเป็นเพชรหรือว่าอะไรอย่างนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีความคล้ายคลึงมากกับ One ยู ไอ ปัดข้างบนมันเนี่ยโอ้โหมันมีความคล้ายคลึงมากทุกคนเห็นไหมเนี่ยมันคล้ายคลึงมากจริงๆแล้วก็จะเห็นว่ารุ่นใหม่ๆเนี่ยทุกคนเห็นไหมว่าเขาจะเอาพวกควบคุม ไอ โอ ที เนี่ยมาไว้ข้างล่างกันแทบทั้งนั้นเลยนะคะก็จะมีพวกรีโมทใช่ไหมอันเนี้ยแล้วก็รุ่นนี้มันวัด heart rate ได้แต่นี่เราจะไม่ได้พูดทุกอันเพราะว่าเป็นแค่บางรุ่นที่มันทำได้นะฮะแล้วเราก็สามารถเพิ่มนะคะตัว device ต่างๆเข้าไปสแกนแล้วเราก็สามารถควบคุมจากตรงนี้ได้นะฮะก็เป็นกลุ่มของ smart home แหละว่ากันง่ายๆก็คือจะมาอยู่ตรงมุมนี้ทั้งหมดนะคะแล้วก็อยู่ข้างล่างตามนี้ในส่วนของการใช้ตัวหนังสือต่างๆแล้วก็ไอคอนเนี่ยจะมีความใหญ่แล้วก็เห็นได้ชัดเออเห็นไหมเหมือนกับ One ยู ไอ เลยพูดตรงๆนะคะด้านล่างนี่ก็คือจะเป็นไอคอนแล้วก็แบ่ง categories นะคะหรือว่าหมวดหมู่ต่างๆเช่น communication entertainment นะคะ tools games นะ productivity แล้วก็ photography ต่างๆนะคะก็จะทำมาประมาณนี้จริงๆเราคิดว่าความลื่นไหลของแอนิเมชันที่เขาทำมาในรอบนี้เนี่ยทำได้ดีแต่ต้องแล้วแต่รุ่นนะอย่างรุ่นนี้เนี่ยจอมันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์ไงมันก็เลยมีความแบบเนียนตามากเป็นพิเศษเลยนะคะในการที่จะขยับในตัวของแอนิเมชันต่างๆนั่นเองนะคะคราวนี้ในส่วนของการแจ้งเตือนนะคะทางด้านซ้ายมือเนี่ยสำหรับการแจ้งเตือนเนี่ยเวลาเราเห็นการแจ้งเตือนที่ขึ้นมาจากมุมนี้เนี่ยนะคะก็จะมีเกมมีอะไรแบบนี้นะมี Send Anywhere อะไรต่างๆที่อันนี้นี่ก็จะแบบปกติอยู่แล้วแต่ว่าเราจะไม่ได้เจอโฆษณาอย่างนดุจเนี่ยใช้ จี ที ยี่สิบ Pro อยู่ทุกวันนี้ก็ใช้เนี่ยไม่ได้เจอโฆษณาบางคนบอกว่าเจอจากตัวของ Palm Store นะคะก็หลายๆแบรนด์ก็เป็นนะพูดตรงๆ vivo เราก็เห็นกันวิธีปิดเนี่ยนะคะมันมันเป็นอย่างนี้แหละมันจะต้องแบบแตะค้างเอาไว้อย่างนี้นะคะแล้วเราก็สามารถที่จะปิดนะ turn off notifications เนี่ยหรือว่าปิดเขาไปได้หรือว่าจะ mute ก็ได้เหมือนกันอันนี้เนี่ยสามารถทำได้เหมือนกันนะคะการแบ่งของตัวอันนี้เนี่ยเราคิดว่ามันจะมีการแบ่งเป็นลักษณะของเป็นแอปแอปไปเห็นไหมว่า อ่ะ Send Anywhere นะจ๊ะแบบนี้นะจ๊ะอ่ะไม่ถูนะคะเป็นแบบนี้นะคะอ่ะ Google นะคะเป็นแบบนี้แบบนี้แต่ว่าเราคิดว่าอย่างตัวที่เป็น System เนี่ยที่เป็นตัว Google Service เนี่ยทำไมมันไม่ไปรวมอันเดียวกันมันน่าจะทำให้ดูดูน้อยลงหน่อยอย่าง Send Anywhere เงี้ยเออถ้าเอามารวมกันเงี้ยมันอาจจะดูน้อยลงหน่อยได้และนี่ก็จะเป็นตัวที่เราคิดว่าถ้าสมมุติจะปรับปรุงในรอบหน้าเนี่ยเราคิดว่าการรวมเข้าหาด้วยกันเนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่านะในเรื่องของการแจ้งเตือนตรงนี้นั่นเองนะคะอ่ะเป็นไงบ้างสำหรับหน้าตาตอนแรกชอบกันหรือเปล่านะคะอ่ะต่อมาก็เป็นเรื่องของการปรับแต่งกันบ้างนะจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้สามารถปรับแต่งในตัวของโฟลเดอร์ได้นะฮะแบบประมาณนี้แล้วเราก็สามารถที่จะลากขยายเขาได้ rename นะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสีได้นะฮะแล้วแต่เราเลยอันนี้ก็เราก็จะขยายได้หลากหลายแบบมากว่าเราอยากจะเอาแบบไหนแต่อันเนี้ยมันพื้นที่เต็มไงเดี๋ยวเราไปทางนี้ให้เราไปทางขวาให้อ่า อย่างนี้ใช่ไหมทุกคนเราแตะค้างไว้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราลากเขาซึ่งมันจะลากได้ทั้งเป็นแบบแนวนอนแนวนี้นะคะแนวนี้นี่ได้หมดเลยนี่นะคะก็อันนี้เนี่ยสามารถปรับเลือกได้ตามใจชอบของเราเลยก็เอาไปทำบางคนเอออยากเป็น capsule bar ข้างๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะอยู่แบบนี้นะคะก็ดีเหมือนกันในความรู้สึกว่าเออสามารถปรับได้หลายแบบแล้วก็อย่างที่บอกว่าเปลี่ยนสีได้นะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าสีส้มอะไรเงี้ยก็ปรับแต่งให้เข้ากับธีมที่เราเนี่ยต้องการได้นะคะในตัวของ widget นะคะ widget ของเขาเนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะ widget ของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะของความมินิมอลหมดเลยก็จะเห็นว่าตัวหนังสือต่างๆเนี่ยจะมีตัวเลขที่มีความเป็นมินิมอลนะคะ Quick Access อะไรของเขาเนี่ยก็จะมีความแบบมินิมอลนะคะให้ให้เราเนี่ยได้ใช้งานกันเนี่ยมินิมอลแบบนี้แล้วเราก็สามารถกดที่จะเคลียร์ใช้งานอะไรต่างๆได้นะความรู้สึกของเราคือแอนิเมชันก็ดูดูโอเคใช้ได้นะคะแต่อาจจะยังมีความแบบเป็นลักษณะแบบมือถือจีนนิดนึงอาจจะยังขาดความพริ้วไหวในตัวของความอ่อนโยนอ่าคือจีนจะมีความแบบแข็งๆเท่ๆอ่ะมันจะแบบอีกแบบหนึ่งนะคะอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองคือถ้าเราเทียบกับเอาตรงๆเทียบกับ iOS หรือเทียบกับของ Samsung เองก็ตามแต่เนี่ยมันจะมีความพริ้วไหวอ่อนโยนอีกแบบหนึ่งถูกต้องไหมเออนะคะต่อมาทุกคนเป็นเรื่องของการปรับแต่งในตัวของ wallpaper นะคะ wallpapers and personalization นะคะหรือการปรับนั่นเองก็จะมีทั้งธีมให้เราปรับ lock screen wallpaper ต่างๆที่เราบอกว่าพอมาเป็นเพจอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันอาจจะทำให้เราแบบรู้สึกว่าเออมันมีความคล้ายคลึงนะกับทางเนี่ยหลายๆเจ้าเนี่ยประมาณนี้มากกว่าซึ่งจริงๆอันนี้เราไม่ค่อยชอบนะจริงๆเราคิดว่าทุกคนอ่ะน่าจะต้องพยายามหาอัตลักษณ์ของตัวเองให้ได้มากขึ้นแล้วก็มีพวกตัว portrait ที่เราสามารถทำได้นะคะ Vogue portrait แบบนี้เหมือนนิตยสาร Vogue นะคะก็เอามาทำกันแบบเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้นะคะก็มีความ magazine นะมีความแบบนิตยสารนะคะแล้วก็มี เอ ไอ wallpapers นะคะที่เราเคยรีวิวไปแล้วก็คือเราสามารถเอารูปเนี่ยมาทำเป็น wallpaper แบบนี้เลยแบบนี้เลยแบบที่คุณเห็นกันตรงเนี้ยหรือคุณจะพิมพ์เอาแล้วก็แสดง wallpaper ออกมาก็ได้นะคะอย่างเช่นอ่ะ magic words นะคะเราสามารถเขียนได้เลยว่าคุณอยากได้ภาพอะไรแบบไหนยังไงใช่ไหมฮะอ่ะสมมติอย่างที่เราบอกไปเราอยากได้เป็นนี่เป็น four wheel car เงี้ยอ่ะสมมติเราอยากได้เป็น four wheel car ก็แล้วเราก็ให้ เอ ไอ ช่วยเขียนมันจะบอกอ๋อ four wheel car เหรอเอาเป็นเกี่ยวกับ desert landscape ไหมก็คืออ่าเป็นพื้นที่ทะเลทรายไหมมี sunset มี silhouette ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเสร็จปุ๊บเราก็เลือกภาพเลยสมมติอยากได้แบบ movie กด generate ขึ้นมานะคะจะเห็นว่าปีใหม่ๆในปี สองพันยี่สิบห้า ทุกแบรนด์จะต้องมี เอ ไอ เป็นของตัวเองหมดในการคิดในการปรับแต่งอะไรต่างๆเนี่ยจะใช้ เอ ไอ ในการเขียน prompt ได้แทบทั้งนั้นนะคะเนี่ยก็จะเป็น wallpaper ออกมาแบบนี้เราก็สามารถเอาไปใช้งานเขาได้ทันทีว่าเป็นอ๋อนี่ฉันได้ wallpaper แบบในฝันฉันแหละนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัว magic words นั่นเองนะคะก็สามารถปรับได้หลายแบบเอาแบบ photographic ก็ได้แบบ เอ ซี ที เอ็น ก็ได้นะอันนี้จะแบบแนวการ์ตูนหน่อยอะไรเงี้ยคือเราชอบตรงที่ว่ามันมันก็มีลูกเล่นให้มือถือที่ระดับเป็น budget phone อ่ะได้เล่นกันนะคะเยอะแยะเลยอันนี้เห็นไหมเจ๋งไหมก็สามารถทำได้ก็จะแบบดึดๆๆเนี่ยนะคะว่าเป็น four wheel car นะคะแล้วก็ก็เซฟไปใช้ได้เลยแบบนี้นั่นเองค่ะเป็นไงเออเจ๋งไหมนะคะนี่ก็คือส่วนของ wallpaper นะคะในส่วนของธีมต่างๆเนี่ยก็จริงๆก็มีให้เราเลือกนะเพราะว่ารุ่นนี้เขาเขา match กับ พับจี มาจริงๆมันจะมีธีมของ พับจี ด้วยก็คือเป็นรูปนี้นะเห็นว่าจะเป็น พับจี แต่ว่าถ้าเราอยากได้ธีมเพิ่มเนี่ยนะคะเราสามารถที่จะ นี่นะคะกด Online Themes นะฮะแล้วก็โอ้ก็จะมีอีกเยอะแยะมากมายไก่กองนะฮะ wallpaper ที่เราต้องการอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะปรับได้เยอะแยะเหมือนกันตามที่เราต้องการนะฮะ home screen แล้วก็ system color ก็คือเปลี่ยนตัวข้างบนสีไอตัวแถบแจ้งเตือนเนี่ยให้มันแบบว่าเหมาะสมกับ wallpaper ของเรานะฮะมี ดี ไอ วาย อันนี้คือถ้าเราทำเองเราก็เซฟไว้ได้นะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็น video show นะคะก็คือเป็นการเอ่อ import วิดีโอเข้าไปนะฮะแล้วก็เวลาแบบ ringtone เข้ามาอย่างเงี้ยมันเวลาไม่มี sound เห็นไหมแล้วก็หรือเสียงอะไรก็จะแบบมีวิดีโอขึ้นมาให้เรานะก็ตั้งได้อะอย่างสมมติอยากได้รูปน้องซอเพมาเป็น wallpaper เงี้ยโทรเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็สามารถทำได้แบบนี้นั่นเองนะคะก็จะรู้เลยว่าอ๋อมีสาวโทรมานะจ๊ะอะไรอย่างนี้เออนะคะส่วนตัวฟอนต์เนี่ยจะมีสองแบบที่เราชอบมากคือปกติเนี่ยฟอนต์ของ Android เนี่ยมันจะดูไม่ค่อยสวยมากสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมีตัว Roboto นะคะแล้วก็มีตัวของ Transcends มาให้กับเรานะ font size ต่างๆเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเนี่ยดูฟอนต์ภาษาไทยกันนิดนึงนี่นะคะอันนี้จะเป็นฟอนต์ภาษาไทยที่เราเนี่ยรู้จักกันใช่ไหมซึ่งไอ้ฟอนต์ภาษาไทยเนี่ยปกติแล้วนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละแต่ว่าไอ้ตัวฟอนต์ที่เราเปลี่ยนเนี่ยมันจะเปลี่ยนแค่ตัวภาษาอังกฤษเห็นไหมแต่เราสามารถเพิ่มได้นะฮะคุณสามารถที่จะเพิ่มในตัวของแบบอักษรเนี่ยเข้าไปได้ว่าอยากได้แบบไหนแต่มันจะมีอยู่ประมาณนี้นะถ้าอยากจะจำยากกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวนดุจอาจจะต้องหาวิธีสอนเพิ่มเติมในอนาคตต่อไปนะก็ปรับความหนาของฟอนต์ได้ว่าภาษาอังกฤษอยากให้มันหนาขึ้นมันหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเปลี่ยนจากตัวภาษาอังกฤษไงนะนี่เราคิดว่าถ้าสมมติว่าเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ตอนนี้เขาก็นิยมฮิตตัวหนังสือแบบไม่มีหัวกันเนาะถ้ามันทำอย่างนั้นได้ก็จะดูหรูหราขึ้นนะเหมือนที่เอ่อ HyperOS เขาทำกันมาก็คือจะเป็นแบบเส้นๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืมโอเคนะนี่คือหน้าตาของเขาโดยรวมชอบไหม ต่อมาเป็นเรื่องของการ connect เข้ากับส่วนต่างๆบ้างนะคะที่เราอยากจะแนะนำวันนี้ก็คือแดนการเชื่อมต่อ พี ซี นะฮะที่ใส่เข้ามาแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราได้ลองใช้ดูแล้วเนี่ยต้องต้องบอกเลยว่าความเสถียรของเขาเนี่ยมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ะคือมันมีให้โหลดเลยนะ พี ซี Connect นะคะ .online พอคุณเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีรูปให้ดูนี่เลยก็จะเขียนเลยว่าเป็นของ Infinix ใช่ไหมแล้วก็ Tecno เขาเป็นเครือกันใช่ไหมแล้วก็จะเป็น Other อย่างเงี้ยใช้กันแต่ว่าเราลองใช้ดูแล้วว่าหลายๆครั้งเชื่อมต่อก็ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างอะไรเงี้ยก็คือเป็นการเอาโทรศัพท์เราเนี่ยไปขึ้นบนหน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วก็ควบคุมนั่นเองนะเผื่อใครโทรมาเราทำงานอยู่อะไรแบบนี้นะคะก็จะเชื่อมต่อจากตรงนี้นั่นเองค่ะแล้วก็ทางขวามือเนี่ยนะคะจะมีตัวของตัวแถบเป็น Smart Sidebar ตรงนี้นะคะที่สามารถใช้งานได้ว่าเออเราจะใช้งานทำอะไรแล้วก็ยังมีตัวของ Smart Hub อย่างตัว Smart Hub เนี้ยเราก็กดไปใช่ไหมพอเรากดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็แตะเขาค้างไว้เนี่ยแล้วเราก็ลากไปที่ Smart Hub Smart Hub เนี่ยมันก็คล้ายๆกับเอาตรงมันก็เหมือน clipboard อ่ะคุณเก็บเอาไว้ตรงเนี้ยแล้วเวลาคุณไปเข้าพวกโน้ตเข้าไปพวกอีเมลอะไรเงี้ยคุณก็ลากเขาไปใช้เนี่ยนะคะ Smart Hub Smart Hub มันจะเป็นอย่างนี้นะเวลาเราย่อเขาเนี่ยมันจะซ่อนอยู่ตรงนี้ตลอดนะฮะเวลาเราจะปิด อันนี้ยังเหมือนเดิม จี ที ยี่สิบ Pro ดูก็เป็นเวลาเราจะล้างพวก Smart Hub อะไรเงี้ยมันจะยังขึ้นสดใสอยู่น่าจะแปลมาจากคำว่า refresh clear สักอย่างหนึ่งนะฮะสักตัวหนึ่งเนี่ยกดปุ๊บก็จะหายไปแบบนี้ นั่นเองนะคะอ่ะโอเคนี่คือเรื่องของการเชื่อมต่อกับตัวของ พี ซี นะฮะแล้วก็ตัวของ Smart Hub แล้วก็ตัว Smart Sidebar นั่นเองค่ะต่อมานะเป็น Special Function ซึ่งเราชอบตรงที่ว่า Infinix เนี่ยเขามีความเจ๋งตรงที่ว่าเขาไม่ต้องให้เราเนี่ยมานั่งหาอะไรเยอะหมายถึงว่าถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่าเขาทำอะไรได้เนี่ยมันจะมีหัวข้อให้เลยเช่น Infinix เอ ไอ เราจะรู้เลยว่าอ๋อเข้าไปปุ๊บ อ๋อ มันมีอะไรบ้าง แล้วแต่ละอันเนี่ยก็จะสอนเราใช้ด้วย เราชอบตรงที่ว่าพอเอาทุกอย่างเนี่ยมารวมกันเป็นเป็นหัวข้อแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะแบบอ๋อเข้าใจง่ายว่าอ๋อ Infinix เอ ไอ มีอะไรบ้างเนี่ยลองเล่นอ๋อมีตัวช่วยการแปลเหรอมี Smart Translate เหรออะไรอย่างเงี้ยคือมันเจ๋งนะมีผู้ช่วยด้านสังคมว่าผู้ช่วยด้านสังคมคืออะไรนะอันนี้เป็นการสรุปการโทรเป็นตัวแปลแบบสองทิศทางอะไรอย่างนี้นะคะก็จะประมาณนี้มีตัวช่วยการเขียนเดี๋ยวนี้เราสามารถที่จะเขียนข้อความค้างไว้แล้วก็ให้ เอ ไอ เนี่ยช่วยเขียนช่วยสร้างช่วยตรวจพวกไวยากรณ์เนี่ยให้กับเราได้นั่นเองนะคะมีบันทึกย่อ เอ ไอ สรุปการบันทึกก็คือไปฟังมาภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า minutes ก็คือประชุมกันแล้วก็ให้สรุปออกมาแต่พวกเนี้ยต่างๆเนี่ยเราบอกเลยนะแม้ทั้งแบรนด์ชั้นนำเองเนี่ยก็ไม่ได้แม่นมากมันยากนะที่จะให้ เอ ไอ แบบมาแม่นไปหมดในเรื่องของการสรุปบันทึกอะไรเงี้ยอันนี้ยังยากอยู่นะฮะมี Cut out เอ ไอ นะฮะก็คือการ die cut นั่นเองแตะค้างไว้แล้วก็ die cut ออกมานะฮะหรือว่าการใช้ เอ ไอ ปรับปรุงภาพเพื่อให้สวยงามตรงเนี้ยเราจะปรับปรุงวิดีโอที่เป็นพวก เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เนี่ยให้มันสวยขึ้นให้มันคมขึ้นนะฮะก็เป็นการเขาเรียกว่าเหมือนกับการอัดพิกเซลเข้าไปนะฮะเพื่อเพิ่มเป็นการ upscale อย่างหนึ่งนะฮะแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพของสีทำให้เวลาเราดูวิดีโออะไรต่างๆเนี่ยก็สวยงามพวก เอ ไอ ต่างๆของ Infinix เนี่ยจะประมาณนี้แต่ตัวที่เราเนี่ยตัวแปลอะไรเงี้ยก็ใช้ได้นะฮะวิธีการแปลเนี่ยเราลากจากข้างบนลงมาแล้วก็กดตรงนี้จะมี High Translate กับตัวของ Smart Translate นะฮะทั้งสองตัวเลยนี่นะฮะก็จริงๆเราหน้าตาการแปลอะไรเงี้ยเราว่าโอเคนะใช้งานได้ใช้ใช้ได้เลยแหละนะสมมติว่าภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษเราต้องคุยพูดภาษาอังกฤษใช่ไหมเช่นอ่าเนี่ยเราก็จะพูดเป็นสองฝั่งซึ่งอันนี้เราจะเห็นแล้วแหละมันก็จะคือแบบเออเหมือนที่เราเห็นใน Galaxy เอ ไอ อ่ะใช่ไหมตอนนี้ร้านของเราปิดแล้วจริงๆค่ะขอโทษด้วยนะคะพรุ่งนี้มาใหม่ได้ไหมคะอาจจะยังระบุประธานกับกรรมไม่ดีพอเดี๋ยวเราลองระบุอีกรอบนึง ตอนนี้ร้านปิดแล้วพรุ่งนี้คุณช่วยมาใหม่ได้ไหมคะอ่ะเดี๋ยวดูนี่นะ อ่ะสำหรับสำหรับเรานะคือช่วยมาใหม่ได้ไหมคะเนี่ยมันไม่ควรจะเป็น help me come back นะมันก็ please uh, come back tomorrow อะไรก็โอเคละ uh, please อะไร return อะไรเงี้ยอะไรเงี้ยแต่ help me come back มันก็จะแบบแปลกๆหน่อยแต่ว่าโอเคมันก็พอเข้าใจได้ในความแม่นยำตรงนี้เนี่ยก็ต้องใช้กันเยอะๆเหมือนช่วงแรกๆที่ เอ ไอ มาใหม่ๆช่วงแรกๆเลยจำได้ไหมที่ทุกคนจะต้องช่วยกันใช้เยอะๆจนมันฉลาดขึ้นเรื่อยๆที่มันแปลรถไฟฟ้าว่า บี ที เอส อี วี อะไรเงี้ยมันกว่ามันจะเข้าใจอ่ะมันต้องใช้เวลาที่จะเรียนรู้พวก context อะไรต่างๆด้วยนะคะอ่ะอีกตัวหนึ่งของ เอ ไอ เขาก็คือตัว Folax นะคะ Folax ของเขาเนี่ยมันก็คือการทำงานนะคะคู่กับ DeepSeek นั่นเองนะคะก็คือใต้มันอ่ะคือ DeepSeek มันจะเป็นแบบ เอ ไอ ของจีนที่ตอนนี้กำลังมาแรงมากนะฮะและกำลังจะแบบเข้ามาสู้กับกลุ่มของ ChatGPT ซึ่งตอนนี้ต้องยอมรับว่า ChatGPT เนี่ยมันฉลาดมากเกินไปมากนะแล้วเราไปดูที่เขาแซวกันที่ Gemini บอกว่ามันทำรูปไม่ได้อะแล้วมันแซวกันนะที่จะบอกว่าเออแต่แต่ว่า ChatGPT ทำได้แล้วมัน gen รูปให้เลยอะตอนนี้ Gemini อะทำรูปแล้วนะเราอยู่ในกลุ่มที่เขาแบบแจกพร้อมทำภาพกันเนี้ยเรารู้สึกอ๋อเฮ้ยเดี๋ยวนี้ Gemini ก็ทำรูปมาแล้วทำได้ดีด้วยนะไม่แพ้กันเลยเพียงแต่ว่าพวกเนี้ยกลุ่มของ DeepSeek อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันเพิ่งมาใหม่นะฮะแล้วมันก็กำลังเก็บ Database อย่างเมามันมากนะในการที่จะรวบรวมข้อมูลซึ่งเราคิดว่าวันหนึ่งในอนาคตเนี่ยเขาจะดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับตัวของ DeepSeek นะคะซึ่ง Infinix เนี่ยเลือกใช้ Folax ที่มีพื้นฐานจาก DeepSeek เนี่ยนะคะเข้ามาในการใช้งานตรงนี้นะคะเดี๋ยวลองดูซิว่าเขาสร้างภาพได้ยังอ่ะ ตอนนี้ตอนนี้อาจจะยังยังสร้างภาพไม่ได้ วันนี้อาจจะยังไม่ได้ แต่วันหน้าเนี่ยเราคิดว่าจะดีขึ้น แต่ถ้าเกิดทุกคนบอกว่าพี่งั้นผมใช้ Gemini ดีกว่าไหมคุณก็ใช้ Gemini เท่านั้นเองนะคุณก็แค่โหลดมาใช้ แล้วคุณก็สามารถใช้งานได้นั่นเองนะฮะก็สามารถใช้งานได้ และนี่คือทั้งหมดของ Infinix เอ ไอ นั่นเองค่ะ อย่างที่เราได้บอกไปนะคะว่าการจัดหมวดหมู่ในแต่ละฟังก์ชันเข้ามาให้เป็นส่วนๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมาก อย่างเช่นอันนี้คือฟังก์ชันพิเศษนะคะคือจริงๆอ่ะคุณอ่ะสามารถซื้อมือถือมาแล้วกดดูตรงเนี้ยโดยไม่ต้องมาดูนดุดก็ได้ เพราะว่ามันจะมีบอกหมดเลยว่า อ๋อ มันคืออะไร Dynamic Bar คืออะไรก็นั่นแหละก็คือการใช้ไอ้แถบข้างบนนะคะตอนนี้เนี่ยทุกเจ้าน่าจะมีแบบนี้หมดนะอย่าง Nav Bar ใช่ไหมหรืออย่างตัว Dynamic Island ที่เอามาทำอะไรแบบนี้เนี่ยกลายเป็นจุดขายไปแล้วว่าเออทุกแบรนด์จะต้องมีตาม iOS ไปซะแล้วนะเราก็พูดตรงๆว่ามันก็จะเป็นอย่างนั้น ก็จะมีเวลาปลดล็อกด้วยใบหน้าเนี่ยมันก็จะขึ้นติ๊บมาให้การโทรบันทึกเสียงเคลื่อนไหวเครื่องเล่นสื่อนะฮะ เอ็น เอฟ ซี เวลาอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ดีหน่อยตรงที่ว่า Dynamic Bar เขาเนี่ยมันใช้ได้หลายอันหน่อยคือบางเจ้าเนี่ยจะใช้ได้แค่ สองสาม อย่างเนาะแต่เนี้ยมันก็จะใช้ได้เยอะหน่อยแต่ถามว่าเยอะมากไหมก็ไม่เยอะมาก แต่นาฬิกาไม่มีเงี้ยฮัลโหลมันก็เออควรจะมีนาฬิกาให้ฉันไหมหรือว่านาฬิกาใช้ได้แล้วเรามาลองดูไหมทุกคนนาฬิกา ปกติแล้วเนี่ยตัว นาฬิกาเนี่ยมันควรจะมีนะ เออมันไม่มีจริงด้วยวะ เนาะอันนี้ก็แอบเสียดายว่าจริงๆแล้วถ้าจริงนาฬิกานี่มันควรจะมีนะพี่แต่ถ้าบันทึกเสียงอะไรเงี้ยมีนะเดี๋ยวเราลองบันทึกให้ดูทดสอบการบันทึกเสียงต่างๆนี่มันจะไปอยู่ข้างบนนี้นะนี่เรากำลังบันทึกเสียงอยู่นะจ๊ะโอเคไหมแล้วเราก็แตะดูแบบนี้นั่นเองค่ะก็จะเป็น Dynamic Bar นั่นเองนะคะของตัวนี้อืมก็อย่างที่เราบอกไปนะคะว่ามีแบกหน้าจอนะคะได้ตรงนี้นะคะต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะกดได้หมดเลยเราชอบตรงที่ว่าพอมาเป็นหมวดหมู่เนี่ยคุณแบบลืมสมมติมาดูคลิปมาดูปุ๊บเฮ้ยลืมว่ะกลับมาดูได้แล้วเขามีสอนทุกอันว่าแต่ละอันเนี่ยมันมันเอาไว้ทำอะไรนะไอ้ Smart Sidebar เนี่ยคืออะไรนะคะโหมดเกมเป็นยังไงนะคะเกมที่รองรับเนี่ยเราก็กดกดไปก็จะมีเกมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูโหมดเกมด้วยมี X Arena นะคะต่างๆโอเคอันนี้เราให้ดูนะมี Smart Hub ที่เราทำให้ดูเนาะมีโหมดเด็กต่างๆนะแล้วก็มี X Clone นะคะก็คือการโคลนแอปพลิเคชันเพิ่มนะ Facebook Instagram Messenger ตอนแรกเราคิดว่าไม่สำคัญนะแต่ว่าพอปัจจุบันปุ๊บเนี่ยเออว่ะมันสำคัญว่ะพอนดุดเริ่มได้ใช้ ไลน์ สองอันได้ใช้อะไรเงี้ยก็ดูสำคัญดีแต่เนี้ยก็จะมี Facebook Instagram แล้วก็มี TikTok เนาะที่สามารถใช้งานได้ในตัวที่เขาเป็นตั้งค่ามาให้อ่ะตอนนี้นดุดโหลด ไลน์มาเรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะ เดี๋ยวเรามาดูกันอ่าได้นี่นะคะพอเรามีแอปที่มันสามารถโคลนได้เนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้เราเลยอย่างนี้นั่นเองนะฮะก็อ่าไลน์ก็มาเรียบร้อยแสดงว่าอ่าไลน์ใช้ได้ด้วยเธอนะแอปอื่นก็ลองเล่นกันดูแล้วกันแต่ว่าหลักๆเนี่ยได้อยู่แล้วคิดว่า Twitter นี่น่าจะได้นะเดี๋ยวนี้เขาเรียก X กันแล้วนะทุกคนมันโหลดแอปเร็วมากนะมันฟู่แบบแป๊บเดียวจริงๆอ่ะเออเร็วมากจริง อ๋อได้จริงๆด้วยทุกคน Twitter ก็ได้ว่ะอะไรเงี้ย เฮ้ยดีว่ะเธอเธอมี Twitter สองอันมี Messenger สองอันมี Facebook สองอันมีโล่สองใบอะไรอ่ะ คราวนี้มาถึงเรื่องของ game mode กันบ้างนะคะ game mode เนี่ย เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราชอบตรงที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราอยากจะได้ประสบการณ์แบบนี้ปุ๊บเนี่ยคุณจะต้องเขาเรียกว่าซื้อ gaming phone อ่ะคุณถึงจะได้ไอ้แถบที่อยู่ด้านข้างแบบเนี้ยออกมานะฮะเราก็จะมีนู่นมีนี่ใช่ไหมตัว game mode เนี่ยสามารถปรับได้ทั้งโหมดประสิทธิภาพโหมดประหยัดพลังงานโหมดสมดุลอะไรต่างๆนะฮะตรงนี้ระบบพวกป้องกันการ flicker การชาร์จแบบบายพาสก็มีนะฮะเล่นหน้าจอดับคือเมื่อก่อนพอพูดถึงมือถือที่ไม่ใช่ gaming phone ปุ๊บเนี่ยก็จะแบบอ๋อแบบฉันต้องไปซื้อ gaming phone ผมคิดได้แบบนี้แต่เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นพื้นฐานที่ถูกใส่เข้ามาในในระบบของโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆนะฮะมันทำให้เราเนี่ยสามารถที่ได้รับประสบการณ์ที่แบบดีได้นะฮะแล้วก็มีการแสดงโหมดพวก เอฟ พี เอส ออกมาว่า เอฟ พี เอส เท่าไหร่นะอย่างเนี้ย Ragnarok นะวิ่งข้างหน้าวิ่งร้อยเฟรมได้เนี่ยมันก็วิ่งร้อยเฟรมแล้วแต่เกมด้วยแต่ว่าถ้าเราเปิดโหมดสมดุลไหมจะวิ่งละวิ่งเยอะอะไรไหมสังเกตไหมโหมดสมดุลปุ๊บเนี่ยมันวิ่งได้ร้อยร้อยสิบร้อยยี่สิบเลยแต่พอเปิดโหมดประสิทธิภาพปุ๊บเนี่ยเหมือนมันไปจำกัดเฟรมเพื่อที่จะควบคุมความร้อนไม่ให้ร้อนเกินไปเนี่ยเฟรมมันก็อาจจะมีร่วงบ้างแล้วแต่อันนี้มันอยู่ที่หน้า home screen อยู่เลยนะแล้วก็สิ่งที่ที่เราชอบมากก็คือตัวเก่าอ่ะที่เป็น จี ที ยี่สิบ Pro ใครใช้อยู่รู้เลยเวลาที่คุณเข้าพวกหน้าที่มันเป็นเอ่อ welcome screen แบบเนี้ยหรือ intro อะไรเงี้ยมันจะเป็นเส้นเส้นหลายเกมมากอันนั้นคือ Dimensity แปดสองศูนย์ศูนย์พอมาเป็น แปดสามห้าศูนย์ ปุ๊บเนี่ยเราไม่เจอบั๊กตรงนั้นที่มันเป็นแบบเหมือนเป็นคีย์คีย์คีย์แต่ที่เราเคยทำให้ดูใน จี ที ยี่สิบ Pro อ่ะอันนี้เราก็เลยรู้สึกว่า แปดสามห้าศูนย์ ตัวนี้ดีกว่าถ้าใครลังเลว่าจะซื้อตัวนี้ดีพี่หรือจะซื้อ จี ที ยี่สิบ Pro ดีเนี่ยเราว่าซื้อตัวนี้ไปเลยดีกว่าจบเลยเพราะว่าหน้าตาอาจจะไม่ดู gaming เท่า จี ที ยี่สิบ Pro นะแต่ว่าประสิทธิภาพของมันเนี่ยดีกว่า จี ที ยี่สิบ Pro นะสำหรับเรานะแบบว่าบั๊กอะไรก็ดูน้อยกว่าเห็นได้ชัดแล้วก็อย่าลืมว่าเขา co กับ พับจี ด้วยนะ พับจี เนี่ยก็จะคือจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบเฟรมอันนี้เราเราเล่นเกมเนี่ยเราว่าตัวเนี้ยก็ลื่นไหลดีนะแล้วก็ จี ที Infinix เนี่ยหลายๆคนมองว่าเอ๊ะพี่มันแบบ เสถียรหรือเปล่าเวลาที่เราเล่นอะไรเงี้ยเราว่ามันเราเราเฉยๆนะเราซื้อมาเราก็ไม่ได้เจออะไรที่มันดูประหลาดอะเราพูดในฐานะที่เราใช้ จี ที ยี่สิบ Pro แบบเป็นเรื่องเป็นราวแล้วทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะเราว่ามันไม่ได้ไม่ได้แย่อะไรเลยแล้วก็โฆษณามันก็แบบไม่ได้มีอะไรมาเกะกะลูกตาสักเท่าไหร่นะฮะอาจจะมีแปลไทยแบบเวอร์เวอร์บ้างอันเนี้ยอันเนี้ยอาจจะได้เห็นอยู่แต่ว่าถ้าถามว่าแบบมันค้างไหมมันอะไรไหมก็ เจอครั้งสองครั้งสองครั้งเองอะน้อยมากอะจากการที่กูใช้มาเป็นหลักเกือบปีหนึ่งนะแล้วมันค้างครั้งสองครั้งกับมือราคาประมาณนี้เราคิดว่ามันมันน้อยมากจริงๆอะอืมแต่ว่าตัวนี้น่าแต่เราเล่นมาเนี่ยเราไม่เจอนะตัวเนี้ยทำออกมาเป็น XOS รุ่นใหม่ด้วย ไอ้ จี ที สิบ Pro รุ่นเก่าแล้วพอนี้มันเป็นรุ่นใหม่ปุ๊บเนี่ยเราว่ามันก็ดูเสถียรขึ้นจริงๆนะอืมแต่ด้วยความที่แอปมันเยอะมากบางคนไปใช้กับแอปนู้นแล้วเจอปัญหานี้เจอแอปนู้นปัญหานั้นอะไรเงี้ยเราก็อาจจะตอบไม่ได้แต่ว่าอันนี้เราก็ไม่ได้เจออะไรแปลกๆจริงๆนะอย่างเกมเนี้ยเขาโปรโมทกันมาคู่กันเนาะในกล่องเขาเลยว่าเป็น พับจี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเนี่ยจริงๆมันจะวิ่งอยู่มาเนี้ยหนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบ อันเนี้ยแล้วแต่นะเปิดสมดุลพอเชื่อนะดุดนะดุดเล่นมาหลายรุ่นแล้ว Infinix เนี่ยคุณเปิดสมดุลพอคุณไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่ลื่นถ้าเกิดว่าคุณไม่เปิดโหมดประสิทธิภาพเชื่อนะดุดไอ้เปิดโหมดประสิทธิภาพเนี่ยเครื่องมันจะร้อนด้วยแล้วเฟรมอ่ะมักจะร่วงคุณเปิดโหมดสมดุลนะให้มันจัดการของมันและมันวิ่งของมันไปอันเนี้ยทำได้ดีมากนะฮะส่วนเสริมของ gameplay ที่แนะนำมาก็จะมี Magic Button นะคะก็คือปุ่มบวกพอเรากดเนี่ย จะให้มันเป็นอะไรสมมุตินะ เนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นเหมือนกับเป็นตัว mapping ใช่ไหมสมมุติว่าด้านนู้นอยากจะให้มันเป็น การ reload กระสุนอย่างเงี้ยมันก็สามารถทำได้นะคะเดี๋ยวเราจะทำให้ดูอ่ะเดี๋ยวดูนี่ก่อน เห็นปะจะแบบ ทีนี้เกมก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะ เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเนี่ยคุณเปิดสมดุลไว้เนี่ยร้อยสิบเก้า ร้อยสิบแปด ร้อยยี่สิบเนี่ยเราได้เห็นอยู่แล้วนะฮะคุณไม่ต้องไปตื่นเต้นอะไรกับมัน นะฮะแบบว่าไปโอ้พี่ต้องโหมดประสิทธิภาพ ไม่ต้องเชื่อนะดุจคุณเปิดโหมดสมดุลไว้เชื่อฉันอย่าหลงไปเชื่อใครนะฮะแล้วก็ไอ้ระบบระบายความร้อนตัวนี้แหละที่จะทำให้เฟรมกระตุกได้ ตัวเนี้ยถ้าคุณเปิดเนี่ย มันจะทำให้เครื่องคุณเนี่ยบางทีมันไป drop ความเร็วลง เข้าใจใช่ไหมคุณจะต้องปิดเขาเชื่อฉันอย่าหลงไปเชื่อใคร นะคะ แล้วแล้วหลังจากนั้นนะไออาการที่มันแบบกึกกึกที่คุณจะเห็นเนี่ยมันจะไม่มีเลย นะฮะเชื่อฉันอย่าหลงไปเชื่อใครแต่ไอ้โหมดเนี้ยบอกก่อนถ้าคุณเปิดโหมดประสิทธิภาพ สมมุตินะคุณเปิดโหมดนี้ใช่ไหม เห็นไหมว่าไอ้ระบบระบายความร้อนเมื่อกี้มันจะหายไปละ เห็นปะเห็นปะมันหายไปแล้วปะพอคุณเกิดโหมดสมดุลปุ๊บมันจะมีเห็นไหมเออคุณไม่ต้องไปเปิดมันแต่ตอนนี้ฉันกำลังพูดอยู่แล้วฉันก็กำลังจะตาย เฮ้ยทีมนี่ หลบหลังเพื่อนเว้ย แป๊บนึงนะทุกคนขอขอปืนสักก่อนได้ไหม เย็นๆได้ไหม โอเคอ่ะอันนี้ เดี๋ยวเป็นทุกคนเหตุการณ์ไม่สงบว่ะ เหตุการณ์ไม่สงบว่ะ มากไปหนู เย็นไว้ก่อนหนูเฮ้ย มากไปหรือเปล่าโอ้โหโอ้โห เฮ้ยใจเย็นคนหรือบอทเนี่ย โอ้โหเก่งขนาดคนแน่เลยว่ะ โทษทีว่ะพี่ใช้ Infinix ไอ้น้องฮัลโหล รู้เปล่า ไม่อยากจะคุยเลยวะหรือคุยไปแล้ววะ คุยไปแล้ว คุยเยอะซะด้วยไอ้น้องพี่มี scope ว่ะ เฮ้ยเก็บ scope หน่อยนี่น้องเอ้ยยาอ่ะเดี๋ยวใจเย็นนะน้องเดี๋ยวพี่เนี่ยพี่มาแล้วน้อง อ่ะเราปัดตรงนี้ใช่ไหมทุกคนแล้วเราก็ไปที่ส่วนเสริมของ gameplay แล้วเราก็ไปที่ Magic Button ใช่ไหมเมื่อกี้นะ Magic Button ปุ๊บนะคะปุ่มอ่ะปุ่มเพิ่มเสียงเพิ่มดีละกันกดแก้ไข เราจะให้เขาเป็นอะไรดีเป็นซูมก็ได้เนาะ กดค้างไว้อ่ะลากไปลูกเป็นซูมแล้วกันอ่ะเสร็จปุ๊บกดเสร็จสิ้น ตึงคราวนี้เราพอเรากดปุ่มเพิ่มเสียงซึ่งอยู่ข้างล่างนะคะปุ๊บมันก็จะกลายเป็นซูม เห็นไหม เออแต่ถ้าถ้าใช้อย่างนี้นะแนะนำเลยนะเปลี่ยนเปลี่ยนทางเล่นเชื่อนะดุ อ่ะอย่างนี้ดีกว่าทุกคนเออมาดิมาดิ มาดิ ซูมได้ นี่ Magic Button เป็นไงอันนี้มามาคุยอย่างเดียวเลยเนี่ยวันนี้เฮ้ยเก็บพยาบาลก่อนเสียงปืนอยู่ไหนเราไปที่หน้าทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวยิงโชว์ให้ดูตอนสุดท้ายเลย ยิงให้เด็กดูใช้ Infinix ไหนไหนปืนเสียงปืนอยู่นี่เหรอไหนอยู่ไหนปืนไม่แพงจะแรงได้ไงฮะไหนปืนอยู่ไหนเสียงเท้าอยู่แถวนี้เสียงเท้าอยู่แถวนี้ เฮ้ยยังไง หนีเสือป่าจระเข้แล้วทำไมฉันไม่ซูมเนี่ยเอายิงไม่ต้องซูมก็ได้เราเก่งไง เฮ้ยใจเย็นไอ้หนูพี่ซูมก่อน อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยหนูอยู่ไหนไอ้หนู ไอ้หนู พี่มี Magic Button Magic Button เว้ยเอ้ยโหเยอะจังอะ เห็นไหมซูมทำไม Infinix ซูมทำไม ปืนหมดว่ะ นี่ไง พอพอ ไอ้นี่อีก โอ้ยกระสุนหมดขอปืนหน่อยดิ โอ้ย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  โอเคทุกคนพอก่อนเนาะเดี๋ยวจะตายมันอยู่นู่นน่ะเอาไงดี เฮ้ยใจเย็นนี่หนูไม่มีปืนนะเหรอ เฮ้ยไปแล้วว่ะ ขอพี่เก็บปืนก่อนสิน้อง โอ้โหโอ้โหเฮ้ย รีบเก็บหน่อยเถอะเก็บช้าจังเก็บช้าจังวักวักวัก ไม่ได้ว่ะทุกคนอารมณ์มันค้างว่ะโหเดินมาเลยนะโอ้ยขอ โทษเอ้ยขอฮิวก่อนไม่ได้เลยไง อิจฉาดิใช้ Infinix อิจฉา แต่กล้องเคยเห็นพี่เล่นเกมเก่งขนาดนี้ไหม ลุ้นมันลุ้นไปด้วยลุ้นไปด้วยพี่จะตายไหม ไม่ไม่ได้กินหรอกซูมให้ดูหน่อยหรอก อ่ะทุกคนนี่คือ XOS นะคะเวอร์ชันสิบห้า จาก Infinix นั่นเองนะคะรุ่นนี้ก็ใครอยากได้นะคะ Note ห้าสิบ Pro Plus ห้า จี นะคะก็ลองไปหากันดูได้นะคะสำหรับเราเนี่ยเราเราว่าเราเนี่ยเป็นผู้ใช้ Infinix จริงๆ คนหนึ่งอ่ะดังนั้นเราก็สามารถพูดได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราคิดว่าเขาก็ทำได้สมราคาดีนะคะในเรื่องของซอฟต์แวร์เองอะไรเองเนี่ยก็มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะคะการอัปเดตเวอร์ชันอะไรเนี่ยเขาก็ดูมีโจทย์ที่เขาจะแก้ไขเพิ่มเติมให้ในอนาคตเนี่ยไปเรื่อยๆเหมือนกันนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะสำหรับ XOS สิบห้า จาก Infinix ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าลาฟดีราตรีสวัสดิ์โอยาสุมิค่ะบาย